โอเคค่ะ มีอุปกรณ์ยังไงคะนานัน
นี่
เขาเอิ้นว่าอย่างอันนี้
ดัง ดัง
<laughs> โอ้ปาดเบิ่ง
ปู อืม
กล้ามใหญ่มาก โอ้โดยปาดกามมันแสบให้เนาะจี้มันนะคะแล้วก็
อืม ครับจี้นะจี้ดีๆแน่
จี้แล้วก็จำกระดอกมันเขาใส่น้ำปลาเพิ่นก็ใส่เกลือนี่จังสีเลยสุดยอดเลยเนาะนี่ เหมือนภารกิจว่าเรากับปูอันไหนจะไวกว่ากัน <laughs> มันต้องอาศัยจังหวะเนาะ
จังหวะจังหวะ
โมเมนต์ว่าอยากได้ก็ได้เด้มันต้องมีจังหวะในการสวนนะ
เออจังแม่มีจังหวะในการสวน
จังหวะในการสวนสวนก็คือแบบภาษาไทยก็แปลว่า
เร็วเร็วเร็วไปแล้ว
ได้ไหม
โอ้ได้
โอ้
<laughs> คือฝีมือนะวะ
ดูจีดุยก็ลุ้นด้วยเนาะจีดุยกับ
เนี่ย หอยหมูที่เราเอามาปล่อยเราปล่อยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นี่อันนี้คือหอยโมนะคะ ก็คือน่าจะมันขี้โมนะเราเล่นหน่อยมันพูดไม่ได้เนาะยางอ้อมสารอบหนึ่งค่ะได้แล้วค่ะ11ตัว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสกุลคนอา FC ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะน้องซุนพามาอยู่ที่โคกหนองนาของเราเหมือนเดิมนะคะ มากับน้าชาติค่ะแล้วก็น้านัน
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
นะคะ วันนี้มาทีมเสื้อคู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เสื้อสีนุ่น Channel เองนะคะ โอเคค่ะวันนี้นี่คุณนาเนี่ยจะพานุ่นมาทำภารกิจนะคะ คือทำอะไรคะวันนี้
ปัก
จับปู
อ๋อจับปูนะคะ
จับปูนี่
นี่นะคะ มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ว่าปูเป็นแบบนี้ เราต้องจับได้แบบนี้แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ มีอุปกรณ์ยังไงคะนานัน
นี่
เขาเอิ้นว่าอย่างอันนี้
ดัง ดัง
<laughs> บอกไหมดัง
ไหม
เออไหม
รวมกันเขาเอิ้นว่า
เออครับ
เออ
อย่างแนวสวน
เออแนวสวน
<laughs>
นี่นะนี่นะ
เย็นอยู่เย็นอยู่
อุ้ย
เอาไหมเอาไหม
มา
อุ้ย
ไปลงไปลงไปโตหน่อยลงไปเลย
มาดูค่ะว่า <laughs> แนวสวน
จับแต่เงาๆจับเงาๆ
โอ้ยนั่นไงคะปูอยู่ตรงนู้นเลย
เออ เออหันละ จุ๊บเออหันละ
ได้แล้วนะคะ
นี่ปูนะ
นาวความ <laughs> ความนะ
<laughs> ตก
มันหนีบได้เฮ้ย
เอออุ้ย
นี
น่ี่นะคะ สวนไงขนาดนี้เลยปะติ
ง่ายนะเดี๋ยว
แล้วแต่เขาต้องหาจังหวะ
ไปลูก
มุนลงมา
เด้อ
อ๋อหาจังหวะ
ลงมา
เราต้องหาจังหวะ
เนาะ หาจังหวะสวน
มาจับนี่ จับนี่
สรุปตกไปคุณกัน
โอ้ได้อีกแล้วนะ
โอ้โห
เนี่ยตัวใหญ่มาก
ไวมาก
ปูนี่จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นี่ ไปดูพ่อเอาเนี่ยไง
ที่เขาเลี้ยงปูสินะเนาะแม่นบ่คะ
ที่เขาเลี้ยงปูนะ
มันไม่กล้าอุ้ยกับปูน้อย แต่ว่าปล่อยน้องไปบอก
ปล่อยน้องไปเราก็เลือกเอาตัวใหญ่มัน
เออเอาตัวไปง่ายมันเนาะโอ้ยปลาเห่ากับบอล
จุ๊บแทงลงไปแทง นานไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้
<laughs>
บอกไปพูด ไปพูดนั่น
นะคะภารกิจก็อยู่สระเราเองเนี่ยค่ะ ไม่ได้ไปที่ไหนเนาะ
ย่างไป
โอ้กบตัวนั้น
อืม
ไปยังหาแม่
ได้จักโตเนาะภารกิจวันนี้ มาเลยช่วยสวนเอ้ยมาถ่ายนุ่นกับ
มาหน่อยแม่ลุงอุ๋ย ลุยมาพี่
ตัวใหญ่มาก
มัน
มาหน่อยพี่
อันนี้ไง หมูดูหอยม้วนตัวใหญ่ๆนี่เขาเอามาปล่อยอย่างนี้ด้วย
ขึ้นมาสู่
ไหนฮะไหน
ครับ
อันนี้คือหอยที่เรา
นั่น
เอามาปล่อย
เอามาปล่อยได้ไง
เอามาปล่อย หอยหมูหอยหมู
มาปล่อยเอาพันธุ์มันเหรอ
ปล่อยเอาพันธุ์มัน
ทำไมถึงว่าหอยโม มันเป็นสายพันธุ์มันเหรอ
ขี้โม้ ขี้โม้
นี่หอยหมูเลยนี่
นี่ไง
นี่
มาเวดูใกล้ๆลูกใกล้ๆพ่อ
หอยหมูที่เราเอามาปล่อยเราปล่อยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นี่อันนี้คือหอยโมนะคะ ก็คือน่าจะมันขี้โมนะเราเล่นหอยมันพูดไม่ได้เนาะมารู้กันเป็นอย่างเขาเอื้อนหอยโมเนาะอาจจะเป็นชื่อสายพันธุ์ไว้ด้วยกันบางเรื่องเอาลงสระเอาลงสระก่อนเนาะ
เอาปล่อยปล่อย
เอามาปล่อยเนื้อมันแสบเลยบอนี่ค่ะ เคยกินหรอ
แซ่บหวานหวานเลยเนี่ย
นุ่นเคยกินหรือยังยังหรอ
ยัง
โอ้ยังไม่เคยกินเนาะเดี๋ยวต้อง รอติดตามเขาเป็นยังกินอาจารย์หอยโม
เอาต้มจำแจ่วแซ่บปานนี้
อ๋อจำแจ่ว
ไปไป เร็วเร็วเร็ว ไปแล้ว
ได้ไหม
โอ้ได้
โอ้
<laughs> คือฝีมือนะวะ
ดูจีดุยก็ลุ้นด้วยเนาะจีดุยกับ
เนี่ย โอ้ใหญ่เลย
กามมันเป็นแซ่บเนาะ มันขึ้นมาเอ็ดอย่างคือ มันขึ้นมาแบบนี้โดยปกติบ่
ปกติ
ปกติสิขึ้นมาแบบนี้ละโอ้บ่ได้
ได้อยู่บ่ไม่ได้ อันนี้ ไม่ได้ ไปแล้ว
มันต้องอาศัยจังหวะเนาะ
จังหวะจังหวะ
โมเมนต์ว่าอยากได้ก็ได้เด้มันต้องมีจังหวะในการสวนนะ
จังหวะในการสวน
จังหวะในการสวนสวนก็คือแบบภาษาไทยก็แปลว่าตักอะไรประมาณนี้เนาะ โซนนะคะภาษาไทยเอิ้นโซน สวนสวนก็ได้โซน
นั่งไกลๆนั่งจับยาวๆจับไหม
ดูจิดุย หาด้วยนะคะ ว่าเป็นหมาพาดเนาะก็จะ แบบว่าจับงูจับหยังตลอด
มันก็ยังขึ้นมาเมื่อไหน พอเขาผ่านไปแล้วมันก็ขึ้นมาเมื่อไหนนุ่น
มันขึ้นมาทำอะไร มันขึ้นมาแบบ
ขึ้นมาหากิน
<laughs> อ๋อ มันขึ้นมาเล่นนะคะกระปูขึ้นมาเล่นกันเลย เราก็เลยจับน้องนะคะ
โอ้น้องน้อยแต่ว่าตัวนี้ว่าปล่อยเลย
ปล่อยเนาะมันเล็กก็ปล่อย
ปล่อยดีกว่า ปล่อยดีกว่าเนาะ
ค่ะ ปล่อยเลย
น้อยกว่า
ปูมี8ขา <laughs> น่าจะแม้8 ขานะ
แต่ขาแต่ขา
ปูนาขาเค มาดูเนาะวันนี้ว่าเราจะได้กี่ตัวเนาะที่เราสวนไป
เอาไปนับเด้อ
โอ้ยกบ
โอ้ยตกไง
นะ
เออปุ๊บปุ๊บ ได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวปุ๊บเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดู
เยอะแล้วเป็น10ปุ่นละ
แล้วอย่างกามมันคือมีโอ้มันน้อยเนาะอีกกามหนึ่ง
กำน้อยกำใหญ่
เคยถึกมันหนีบบ่
โอ้เคยเลยเนาะเจ็บเทเด้อ
เออ
ออนเลือดออก
ดูนะมันพอมิจะหนีบเลยได้เนี่ย
แม่น
โอ้ตัวใหญ่ก็บ่ได้
มันเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆได้ล่ะ
ต้องฝีมือดีแล้วก็จังหวะ
แม่น จังหวะ
เราต้องดีพร้อมเด้บ่แม่นว่าอยากจุบก็จุบเด้เนาะ อยากสวนก็สวนนะคะบ่ได้เนาะ นี่
ได้ไหม
เราต้องลุย
ฮึบ เนี่ย
โอ้โหตัวนั้น
ฮึบ ได้ไหม บ่ได้เลย
โอ้ไม่ทันเนาะ
โบ มันขึ้นไหม
เหมือนภารกิจว่าเรากับปูอันไหนจะไวกว่ากัน
นั่นย่างไปก้อนผู้ มันก็ขึ้นใหม่แล้วมันขึ้นมาหายใจเด้ ไปผู้นู่น
อ๋อมันขึ้นมาหายใจติ ปูขึ้นมาหายใจ
ใช่ ฮึบ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เออฝีมือเลย
ได้อยู่
ได้อยู่ก็แปลว่าได้ดิพอแม้ว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะ
ปูเฮาเลี้ยงบ่ครับ
ปูเขาไอ้เขาปล่อย
ปูเฮาปล่อย
เขาปล่อยตามธรรมชาตินะมันอยู่ธรรมชาตินะ
อ๋อ นี่นะคะโอ้ภารกิจเฮาสวนปูเนาะ
แม่น
<laughs> หรือว่าจับปูเนาะนี่ได้หมดจักโต1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11โตโอ้โหนะคะ
โอ้ตัวใหญ่นะ
โอ้โดยพาดกามมันแสบให้เนาะจี้มันนะศาสตร์แล้วก็
ครับจี้นะจี้ดี
จี้แล้วก็จำกระดอกมันเขาใส่น้ำปลาพวกก็ใส่เกลือนี่จังสีเลยสุดยอดเลยเนาะนี่อันนี้จะเอาไปเฮ็ดอย่างกินนี่คิดว่านะศาสตร์
ๆแม่น จี้กินนะ
จี้กินโอ้เป็นแต่แสบอยู่เลยค่ะเนาะ
จี้กิน จี้กินดีกว่า
จี้กินกินกามมันตัวใหญ่ๆ
ตอนนั้นน้องนุ่นกะเอาไปอู้เด้ตอนนั้น
อุกระปูก็คือโอ้นะคะได้อีกแล้วนะคะโอ้นั่นฝีมือจริงๆนะคะ
ตอนนะ อ้าวคือฝีมือใช่ปะ
ว้าได้ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยตัวนี้แม่
โอ้ปาดเบิ่งกล้ามใหญ่มากนะคะโอ้ อุดมสมบูรณ์อีหลีเนาะยุสาเห่านี่มีทั้งปูปลาหอย
แม่น
ปูปลาหอยนะคะโกกบมีหมดนะคะ
ตอนนี้อันโกที่มันไอโกที่ไอที่ตอนเฮาซ้อนนั่นเดี๋ยวนี้มันเป็นกบแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้มันตัวใหญ่แล้ว
ตัวซ้ำนี่ละมันก็อยู่ในสระเอานี่ละ
คลิปหน้าเนาะอาจจะมีแบบอะไรนะใส่เบ็ดกบโอ้นะคะเดี๋ยวรอติดตามเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวใส่เบ็ดกบเนาะเพราะว่ากบนี่ใหญ่แล้วนะคะนี่กับปูห้องกะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวรอดูเนาะว่าทำเมนูอะไรเนาะอาจจะจีกับปูนะคะ สคริปต์เนาะเดี๋ยวรอติดตามนะคะโอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะรอติดตามคลิปหน้าเนาะว่าเราทำภารกิจอะไรอยู่โคกหนองนาเราอีกนะคะ มีอีกอย่างให้เอ็ดไลน์เนี่ยเรานะศาสตร์เนาะ
หลายอย่างหลายอย่าง
เนาะแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ก็ FC หลายคนนี่ก็จะไม่เป็นแต่สะอ่อนเนาะได้ทั้งปูทั้งปลาทั้งกบนะคะ มาค่ะมาอยู่โคกด้วยกัน <laughs> ยอกนะคะโอเคค่ะ ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ มันไปยมๆอยู่ เห็นไหม นี่ โอ้ยน้องแต่ออนโซ่เนาะ10ก็โตค่ะซอนแป๊บเดียวยางอ้อมสารอบหนึ่งค่ะได้แล้วค่ะ11โต <laughs> บอแมนว่าอยากได้ก็ได้ต้องมีจังหวะด้วยนะคะ ในก่อนสวนนะคะเขาเรียกว่าสวนกระปูเนาะหรือว่าทาง FC เอิญมาอย่างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย